ดูดวงชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนาหกหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องงาน เรื่องงานเลย เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้ว จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจไม่ลงรอย มีเรื่องผิดหวังนะคะ มีเรื่องของ การที่ต่างฝ่ายต่างคุยกันไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่คุยกันหันหลังชนกันอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องกอสซิบนะคะ ซุบซิบ เอาเรื่องของเราเนี่ยไปพูดกับอีกคนนึงในเรื่องในทางที่ไม่ดีอะค่ะ อันนี้ต้องระวังนะคะ จะมีทำให้ทำให้มันกระทบเรื่องงานด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้ดูแล้ว ได้มาเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเช่นกัน ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการรายรับรายจ่ายอะค่ะ ที่ที่จะมีต่อไปนะคะ การเงินดูแล้วเนี่ยมันมีเรื่อง พ่วงพันที่จะต้องรับผิดชอบ จ่าย อีกอีกเขาเรียกว่าผ่อนส่งอะค่ะ เหมือนกับว่าเป็นหนี้บ้านต้องจ่ายอีกยาวอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็ให้ ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ให้กันส่วนเงินไว้จ่ายในส่วนนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ดูแล้วโอเคส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งจะมีเรื่องของความ วิตกกังวลนะคะ ที่เราคิดว่า คนรักของเราเนี่ย จะเหมือนกับว่าคุยกันไม่เข้าใจหนึ่ง สองก็คือ อารมณ์ต่างคนต่าง สาดอารมณ์ที่ไม่ดีใส่กันนะคะ บางทีก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่อง อารมณ์ทั้งคู่นะคะ ให้ดีๆนะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพนะคะ อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องความดันนะ ความดันแล้วก็เรื่องของโรคหัวใจอะค่ะ จะมีปัญหานะ แล้วก็เรื่องการที่เรานั่งนานๆนะคะ ไม่ค่อยขยับนั่งอยู่หน้าจอคอมนานๆเนี่ย จะมีอาการปวดหลังปวดไหล่ได้นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง